Don Story เรื่องราวดีๆที่บ้านดอน
Good afternoon. My name is กัญญนัทนิมิตหมื่นวัย English Today ภาษาอังกฤษวันนี้ขอนำเสนอคำว่า ear E A R ear แปลว่า หู คำว่า ear สามารถเปลี่ยนเป็นคำศัพท์ได้อีกหลายคำ เพียงแค่นำพยัญชนะมาเติมข้างหน้า เช่น hear H E A R hear แปลว่า ได้ยิน near N E A R near แปลว่า ใกล้ dear D E A R dear แปลว่า ที่รัก Y E A R year แปลว่า ปี แต่มีบางคำที่ออกเสียงต่างจากพวกนะคะ เช่น bear B E A R bear แปลว่า หมี
Okay.
เช่น ป๊อก Can you see the bear? ป๊อกเห็นหมีไหม
English Game.
Pen ปากกา
ปลา Fish
Dish จาน
บ้าน Home
นม Milk
กิน Eat
Hit ตี
ดี Good
พูด Talk
Dog หมา
ท้องฟ้า Sky
ให้ Give
สิบ Ten
Hen แม่ไก่
ดอกไม้ Flower
Farmer ชาวนา
หมา Dog.
Dog เป็นคำซ้ำ Game over.
ผู้ชนะเกมนี้ได้แก่ เด็กชายตะวันหัวโต
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Easy English ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว
มีข้อสังเกตอีกอย่างนะคะ O O D ออกเสียง อูด เช่น F O O D food แปลว่าอาหาร
W O O D wood แปลว่าไม้ G O O D good แปลว่าดี แต่มีบางคำที่ออกเสียงแตกต่าง เช่น B L O O D blood แปลว่าเลือด F L O O D flood แปลว่าอุทกภัยหรือน้ำท่วม เช่น My blood is red เลือดของฉันสีแดง
แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ See you again tomorrow. Goodbye.
Wow.